ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย หลวงพ่อเงินท่านสอนศิษย์ของท่านไว้ เอหิจิตตังปิยังมะมะผู้คนไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะข้าวของไหลมานะชาลีติเอหิจิตตังปิยังมะมะเงินทองไหลมานะชาลีติ ท่านพูดเป็นอุปเทศของคาถาว่าเงินทองต้องอยู่กับคน ดีกับคนเท่านั้นถึงจะมีเงินทองมา เพราะฉะนั้นขอท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ดีกับคนทั่วๆไป อย่ารังเกียจคน อย่าพูดไม่ดีกับคน อย่าทำร้ายคน ไม่งั้นท่านจะอับโชคอับวาสนาอับบารมี และรายได้จะสูญหายไปส่วนหนึ่ง จากการทำร้ายจิตใจคน เป็นที่มาของสุภาพสตรีท่านหนึ่งอมลา คุณอมลา นาเมืองรัก เป็นสุภาพสตรีผู้มีบุญ อยู่ในบุญยึดหลักนอกจากความใสของใจ ความสงบนิ่งของใจความเย็นของใจ พอใจใสใจสบายจะทำอะไรก็เจริญรุ่งเรือง ทำธุรกิจอะไรก็เกิดความก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็น ครอบครัวนาเมืองรัก ไม่ว่าจะเป็นบ้าน บ้าน เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ปฏิบัติธรรมรวมกันปฏิบัติธรรมจำนวนมาก นั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้ อยู่ในความใส ทวีโดยตลอดทับทวีทับทวีโดยตลอด แม้กระทั่งแม่สวย นั่นก็คือน้ำพุแม่สวย มีน้ำพุจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำ แร่ก็ดี ทำข้าว แร่น้ำแร่ก็ดี ได้ผลผลิตดีนอกจากนี้ ทำ สถานที่ปฏิบัติธรรมที่ไม่สวย ก่อให้เกิดบุญวาสนาที่ตามมานอกจากนี้ยังปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ อยู่ในบุญโดยตลอด มีกินมีใช้เพราะ การปฏิบัติธรรม ใจสบายใจใส ใจเย็นเป็นสุข เห็นความสว่างใส ภายในใจ อย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติธรรม ตามแนวของหลวงพ่อสดธรรม วัดปากน้ำใจใส ใจนิ่งใจเย็น สัมมาละหัง สัมมาละหังสัมมาละหัง ท่านบอกถูกจริตท่าน คุณอมรานาเมืองแล้วบอกถูกจริตใจใส เย็นเบาสบาย และเป็นที่มาของทรัพย์ ไม่ลำบาก ไม่ยากจน หลวงพ่อขาว โน่น จังหวัดสกลนครท่านบอก พุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือพุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆเงินเหลือพุทโธธัมมา พุทโธเงินมาธัมโมเงินมีสังโฆท่านสวดเป็นประจำประจำนี้ไม่ลำบากไม่ทุกข์ยาก หลวงพ่อวัดเซกา บ้านเดิมของคุณอมรา จังหวัดบึงกาฬ ก็ใช้คาถานี้ นั่นก็คือพุทโธอยู่หลังพุทธังอยู่หน้าผู้ข้าอยู่กลางพระบางอยู่เก้าพระพระเจ้าอยู่หัวยิ่งคุณอมราใจใสใจสบายใจเย็น มันจึงเป็นสุขทำอะไรก็มีความเย็นใจสบายใจ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของคุณอมรานามือลัก อู่ข้าวอู่น้ำอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ในความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี ขอให้คุณอมรานามือรัก สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างนี้ สง่างามใส เป็นดุจเทพธิดาผู้มีบุญ เย็นเบาสบายผาสุข สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตัสมิงรัตนมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ